ลุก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 
เอาบอกเลยครับ
เริ่มเริ่ม
ผมถ่ายเป็นคลิปครับ
ได้ยินข่าวสาบข่าวกับเป็นห่วงกับเป็นใย นอนบ่หลับหรือว่าจะเป็นแขนหักโอ้ขัดชลิดรถลมนี่มันเป็นธรรมดาข้อขาดมันได้ว่าจะไม่ขี่ไว้
โอ้ยสร้างหน่อยไม่บอกว่าบาดเสียว
ขออาราธนาเด้อคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ร่วมทั้งพระเจ้าใหญ่อีแปง เจ้าพ่อละเมีย พระแก้วมุสลธรรม เทวดาหน้าป่าทั้งหลายทั้งปวง
งามได้
จงลง
งามได้
บัก
โอ้ย
จงลงมา โดนบันดาลมาปัดมาเป่าสิ่งเลวร้ายในร่างกายในสิ่งมันเข้ามาให้นี้ให้ห่างให้ไกล มีแต่สิ่งที่ดีที่งามเข้ามาเด้อบัดนี้เด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรสี่ประการ อันประกอบไปด้วยอายุวันนะสุขภละ
เอาเซียวเขามาสวดบานนี่ เซียวเพิ่น
สาธุแฮะเชิญ
ให้พ่อให้พ่อน่ะกลับไปสู่พวกเฮาทุกคนน่ะอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคน
เชิญ
เชิญ
โอ้เสียกเส้นใหญ่แท้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยมาเด้อโอ้ย
ขวั
นไปตกอยู่ไหนไงป้ามาเด้อครับ
เสื้อกันกูนี่ก็ใส่หัวเห็นใส่มือนี่วะ
อีอี
ถือดอกไม้นั่นแหละจี
กันเดียวบาทเดียว
เออมันจะคือ โอ้ย